ทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าเมื่อคนเราเนี่ยมันมีเครื่องมือที่ทำให้ตัวเองมีอำนาจ คนคนนั้นจะใช้เพื่อให้ตัวเองมีอำนาจหรือเปล่า และคนที่มีอำนาจจะเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ ถ้าส่วนตัวผมนะครับ ผมค่อนข้างเชื่อ 100%เลยนะครับว่าเมื่อคนเราเนี่ยมันมีอำนาจนะครับที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้เมื่อไหร่ ความคิดนิสัย และบุคลิกท่าทางนะครับทั้งหมดเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลย วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังถึงประเด็นนี้เกี่ยวกับแชมเปี้ยนในเกม League of Legends ที่มีชื่อว่า Ryze ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนื้อเรื่องแชมเปี้ยนของ Ryze the Rune Mage จริงๆแล้วนะครับเนื้อเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโคตร dark เลยนะคุณผู้ชมครับผมเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับว่าพลังอำนาจเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนคนให้เป็นแบบไหนกันได้บ้าง ผมขอเปิดประเด็นไปที่สกิลของแชมเปี้ยนตัวนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับคือเนื่องจากว่า Ryze เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่ออกมาให้เล่นตั้งแต่ 10 ปีก่อนแล้วนะครับผ่านทั้งการ rework มาหลายครั้ง ซึ่งสุดท้ายนะครับสกิลณปัจจุบันของ Ryze นะครับมันก็มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องอยู่บ้างแหละนะครับแต่ด้วยความที่ตัวละครมันเก่าเนี่ยมันเลยทำให้การออกแบบหรือว่าการ rework ให้มันเป๊ะกับเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีความยากมากนะครับดังนั้นโดยรวมสกิลของ Ryze เนี่ยก็จะเหมือนกับนักเวททั่วๆไปในเกมนะครับแค่มันชื่อสกิลนะครับกับ ulti ที่มันจะเชื่อมโยงไปถึงเนื้อเรื่องของ Ryze เท่านั้นเอง อย่างเช่นจาก passive นะครับที่มีชื่อว่า Arcane Mastery เนี่ยก็เนื่องจากพลังเวทของ Ryze นั้นนะครับตามเนื้อเรื่องเขามีพลัง Arcane ก็เอาชื่อนี้แหละนะครับไปตั้งเป็นชื่อสกิล passive แค่นั้นเองครับส่วนสกิลอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Overload Spell Flux Rune Prison นะครับมันก็เป็นชื่อเท่ๆของท่าปล่อยพลังของนักเวทนะครับมันมีแค่ Rune Prison แหละนะครับที่มันสื่อว่าRyze เนี่ยก็เป็นนักเวทที่มี something เกี่ยวกับพลัง rune ในเนื้อเรื่องแค่นั้นแหละนะครับและส่วนที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ Ultimate อย่าง Realm Warp เนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะตรงไปตรงมากับเนื้อเรื่องนะครับเนื่องจากว่า Ryze เนี่ยเป็นคนที่จะต้องเดินทางไปตามทวีปต่างๆของโลก League of Legends นะครับเพื่อค้นหาและเก็บ World Rune ดังนั้นความสามารถสกิลนี้นะครับมันก็คือการวาร์ปไปในจุดที่ต้องการนะครับซึ่งก็ตรงตามเนื้อเรื่องเป๊ะเลยก็ว่าได้ครับก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับสกิลของตัวละครที่มีอายุกว่า 10 ปี เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเนื้อเรื่องของ Ryze มาฟังไปพร้อมกัน ในโลกของ League of Legends นั้นมีสิ่งที่เรียกว่า World Rune เรียกได้ว่าเปรียบเสมือนกับ Infinity Stone ของจักรวาล MCU เลยก็ว่าได้ ว่ากันว่าพลังของ World Rune นั้นสามารถทำลายโลกได้ทั้งใบ รวมถึงสามารถสร้างโลกขึ้นมาใหม่ได้ทั้งใบได้เช่นกัน มีคนที่เข้าใจและรู้ถึงพลัง World Rune นั้นน้อยมาก แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีเลยในโลกของ League of Legends แต่มีอยู่ 2 คนที่เข้าใจถึงพลังที่ไม่มีขีดจำกัดของ World Rune และมีความกังวลว่าหากพลังนี้ไปอยู่ในมือของคนไม่ดีเมื่อไหร่ โลกใบนี้อาจจะโดนทำลายได้ สองคนนั้นมีชื่อว่า Ryze และไทรัสแห่งเฮเลีย ไทรัสนะครับไม่ใช่หนังสือพิมพ์ไทรัส ในสมัยก่อนนั้น Ryze เป็นนักเวทฝึกหัด โดยไทรัสแห่งเฮเลียเป็นอาจารย์สอนการควบคุมพลังเวท arcane ให้กับนักเวทหนุ่มน้อยคนนี้ ในช่วงแรกของเนื้อเรื่องนะครับมันก็อาจจะดูสวยงามแบบนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็มันจะเหมือนกับในหนังแฟนตาซีเลยก็ว่าได้นะ และเรื่องราวนะครับก็สืบเนื่องไปถึงในตอนที่ไทรัสได้คุยถึงเรื่อง World Rune กับ mage อีกคน และก็ตามคาดครับนักเวทฝึกหัดที่มีชื่อว่า Ryze เนี่ยก็ได้มาแอบฟัง ซึ่งก็แอบได้ยินสิ่งที่ทั้งสองคุยกันถึงเรื่อง World Rune ด้วยน้ำเสียงดุดันก้าวร้าวนะครับจนสุดท้ายนะครับไทรัสก็รู้สึกตัวได้ว่า Ryze เนี่ยกำลังแอบฟังบทสนทนานี้อยู่ จึงรีบจบบทสนทนา และก็ม้วนคัมภีร์เวทเก็บไว้กับตัวตลอดเวลา แต่สุดท้ายเรื่องราวที่ไทรัสได้คุยกับ mage อีกคนนั้น ก็เป็นเรื่องอันตรายจาก World Rune ที่จะส่งผลไปยังทั่วโลก โดยกลุ่ม Ancient Order ที่ไทรัสนั้นเป็นสมาชิกนะครับก็ได้เริ่มกระจายข่าวและความรู้เกี่ยวกับอันตรายจาก World Rune ไปทั่วทวีปวาโรแรนแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นนะครับหัวหน้าของเมืองต่างๆ ก็ยังไม่ได้เข้าใจถึงอันตรายที่แท้จริงของ World Rune ดี ทางไทรัสและ Ryze นะครับจึงจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปตามเมืองต่างๆ เพื่ออธิบายถึงความน่ากลัวจากพลังที่ไม่มีใครสามารถเข้าใจได้นี้ ระยะเวลาผ่านไปพักหนึ่งครับหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยเดินทางเพื่ออธิบายเรื่องราวของ World Rune Ryze เริ่มรู้สึกว่าไทรัสเริ่มที่จะหมดใจ หมด passion ในการเดินทางเพื่ออธิบายให้คนอื่นเข้าใจเรื่องนี้แล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง ทั้งสองคนเดินทางไปในบริเวณน็อกซี่ใกล้เมืองน็อกซัสซึ่งเป็นบริเวณบ้านเกิดของ Ryze เหตุการณ์ที่ช็อกคนทั้งโลกก็ได้เกิดขึ้นครับนั่นคือสงคราม Rune Wars โดยทั้งสองคนนะครับ Ryze และไทรัสเนี่ยได้เห็นสงครามทำลายล้างโลกด้วยตาของพวกเขาเอง โดยเหตุการณ์นะครับเกิดจากทั้งสองประเทศเนี่ยต่างมีความกังวลนะครับว่าจะมีการใช้พลังของ World Rune ในการทำลายประเทศอีกฝั่ง ซึ่งไทรัสนะครับก็ได้เคยเข้าไปขอร้องให้ผู้นำของเมืองคอมนะครับหยุดความขัดแย้งนี้ก่อนที่จะเลยเถิดกันเกินไป แต่สุดท้ายนะครับมันก็ไม่ทันแล้วครับ ความตึงเครียดระหว่างทั้งสองประเทศนั้นเกินเยียวยาแล้ว ในระหว่างที่ไทรัสและ Ryze กำลังเดินทางขึ้นไปบริเวณยอดเขา จู่ๆแผ่นดินบริเวณของพื้นที่สงคราม ก็ได้พังทลายลงไปเป็นหลุมดำขนาดมหึมา ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดง ในขณะที่กองทัพของทั้งสองประเทศกำลังหนีตายจากพลังการทำลายล้างนี้ของ World Rune นี่คือพลังที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปหยุดยั้งได้ บ้านเมือง ตึกผู้คนต่างถูกล้างบางหายไปในพริบตา รวมไปถึงน้ำทะเลจากมหาสมุทรก็ได้ไหลลงมาแทนที่แผ่นดินที่ยุบตัวลงไป กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ Ryze ไม่สามารถรับได้ เขาถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงไปกับพื้น หลังจากเห็นพลังการทำลายล้างชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น และบ้านเกิดของเขาก็ได้ถูกทำลายล้างไปด้วยพลังของ World Rune จากเหตุการณ์ Rune Wars ในครั้งนี้ก็ต่างได้สร้างความตึงเครียดไปทั่วทวีปวาโรแรน ทุกประเทศต่างหวาดกลัวว่าศัตรูของพวกเขาเนี่ยจะใช้พลัง World Rune เพื่อทำลายล้างกันเอง และ Ryze ก็พร้อมที่จะใช้พลังทุกอย่างนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ Rune Wars เกิดขึ้นอีก แต่อาจารย์ไทรัสแห่งเฮเลียก็สามารถทำให้ Ryze ใจเย็นลง และหาวิธีอื่นในการหยุดยั้งสงครามไม่ให้เกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งวิธีแรกนะครับคือการไปขอให้เจ้าเมืองเนี่ยส่ง World Rune ให้ Ryze และ Tyrus ดูแลปกป้อง เพื่อไม่ให้มีใครรู้ถึงเรื่อง World Rune อีก แต่ถึงเป็นเช่นนั้นนะครับก็ถือได้ว่ายากมากในการกล่อมเจ้าเมืองเมืองต่างๆนะครับให้ส่ง World Rune ให้กับ Ryze และ Tyrus เวลาผ่านไปนะครับ Ryze ก็ยิ่งรู้สึกว่า Tyrus เริ่มตีตัวออกห่างมากขึ้นเรื่อยๆ จากการที่ Tyrus เนี่ยเริ่มส่งให้ Ryze ไปทำภารกิจที่มีความสำคัญน้อยลงเรื่อยๆนะครับ และ Tyrus ก็เป็นคนเดียวที่ได้เข้าร่วมการประชุมกับกลุ่ม Archmage อยู่บ่อยครั้งไป เมื่อรู้สึกว่าตัวเองสำคัญน้อยลง Ryze จึงตัดสินใจคุยต่อหน้ากับ Tyrus เรียกได้ว่าเป็นการคุยกันต่อหน้าที่ถือเป็นโศกนาฏกรรมที่ Ryze ต้องพบเจออีกครั้ง เพราะ Ryze ได้รู้ความจริงว่า Tyrus ได้แอบนำ World Rune ออกมาใช้ และถือครองแบบลับๆ มันไม่ใช่แค่ World Rune ก้อนเดียวนะครับ แต่ Tyrus แอบใช้พลัง World Rune ถึง 2 ก้อนเลยทีเดียว และเมื่อ Tyrus หน้าแหกนะครับ ที่ไอเด็กวัยรุ่น Ryze เนี่ยมันมารู้ความลับได้ แถมไอหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องพลัง World Rune ดีเท่า Tyrus จะมาสั่งสอนคนแก่กว่าแบบนี้ได้ยังไงกัน เหตุผลที่ Tyrus บอกกับ Ryze ก็คือ เขาไม่อยากใช้การเมืองในการหยุดสงครามอีกต่อไปแล้ว เขาอยากจะใช้พลังอำนาจจาก World Rune เนี่ยหยุดสงครามด้วยตัวเขาเอง เมื่อได้ยินเช่นนี้ Ryze จำเป็นต้องหยุด Tyrus แต่เหมือนว่าจะไม่ทันซะแล้วครับ Tyrus ถือครองพลัง World Rune ไว้นานเกินไป จนเริ่มมีอักขระภาษารูนขึ้นตามตัว Ryze คิดว่าทุกอย่างมันเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ เขาจำเป็นต้องหยุด Tyrus นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม กระทั่งจะต้องฆ่าเพื่อนแท้ของเขาคนเดียวในโลกก็จำเป็นต้องทำครับ Ryze และ Tyrus เปิดฉากต่อสู้ด้วยพลังเวท arcane ที่ทั้งสองคนต่างร่ำเรียนมา จนสุดท้าย Ryze ก็ได้ใช้สายรัดหนังสือของ Tyrus รัดคออาจารย์ของเขาจนร่าง Tyrus แน่นิ่งอยู่บนพื้น Ryze คิดว่าเมื่อเพื่อนคนเดียวของเขาเนี่ยที่เข้าใจพลังของ World Rune ยังเปลี่ยนไปขนาดนี้ เขาจะไว้ใจใครได้อีกที่จะสามารถทำภารกิจนี้กับเขาได้ ไม่มีครับ Ryze จึงตัดสินใจที่จะทำภารกิจในการรวบรวม World Rune เพียงคนเดียว เพื่อนำมาเก็บไว้ในที่ห่างไกลผู้คน เพื่อป้องกันเหตุการณ์ Rune War ไม่ให้เกิดขึ้นอีกครั้งทำให้ Ryze จึงต้องทำภารกิจอย่างโดดเดี่ยวตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มีเนื้อเรื่องตอนหนึ่งของ Ryze นะครับที่มีชื่อว่า An Old Friend นะครับได้พูดถึงช่วงเวลาที่ Ryze เนี่ยได้เดินทางไปรวบรวมรูนจากบริเวณเฟรยอร์ดจากเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่มีชื่อว่ายาโกนะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ย Ryze ก็ได้มีอักขระขึ้นเต็มตัวแบบในเกมตอนนี้แล้วนะครับเพราะว่าโดนพลัง World Rune มากเกินไปนะครับเหมือนกับอาจารย์ไทรัสของเขาเลยนะครับเนื้อเรื่องตอนนี้นะครับพูดถึงตอนที่ Ryze เนี่ยเข้าไปในปราสาทของยาโก เพื่อขอให้ยาโกนะครับมอบ World Rune ให้กับเขาแต่ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่ายาโกเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าของ Ryze และ Ryze เนี่ยมีเพื่อนน้อยมากนะครับและการมาขอดูในครั้งนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่นะครับจาก Ryze เอง Ryze นะครับได้ถามยาโกตรงๆนะครับหลังจากที่ได้เดินผ่านทหารหน้าวังมาแล้วว่าเฮ้ย ขอรูนได้ปะล่ะถ้ามึงไม่ให้เนี่ยโลกแตกแน่ๆนะมึง ยาโกบอกเพื่อนเพื่อนก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าไอ้ rune ก้อนนี้เนี่ยมันป้องกัน troll ไม่ให้บุกเข้ามาในเมืองนี้ Ryze ที่ตอบกลับไปว่าเฮ้ยแล้วเมืองของมึงอ่ะมีคนกี่คนกันวะยาโกบอกต่อนะครับว่า92 คนว่ะ Ryze ก็ได้ถามต่ออีกนะครับอ้าวแล้วคนที่อยู่ในโลกนี้ล่ะมันกี่คนกันวะนั่นๆเลยครับยาโกก็เลยต้องเงียบใส่นะเพราะว่าตอบไม่ได้จากนั้นนะครับ Ryze ก็ได้พยายามอธิบายความโหดของ World Rune นะครับว่ามันมีความรุนแรงยังไงมันน่ากลัวขนาดไหนนะครับแต่ยาโกนะครับก็ยังปฏิเสธนะครับไม่อยากจะมอบ rune นี้ให้กับ Ryze นั่นเองทั้งสองคนนะครับเถียงกันไปมาอยู่นานนะครับจน Ryze ทนไม่ไหวนะครับก็เริ่มยืนในท่าร่ายเวทนะครับก่อนที่จะปาพลังเวทใส่ยาโกเฉยเลย Ryze ใช้พลังเวทฆ่ายาโก จากนั้นก็แย่งกุญแจที่ห้อยคอเข้าไป เพื่อเปิดกล่องนะครับ แล้วก็หยิบ World Rune ออกมา จากนั้นนะครับก็เดินหนีออกไปจากวัง ในขณะที่ Ryze กำลังเดินออกจากเมืองนะครับ มีเด็กคนหนึ่งนะครับวิ่งเข้ามาถามว่าพี่ครับพี่ครับ ผมขอไปกับพี่ได้ไหมครับ Ryze นะครับคิดกับตัวเองคนเดียวว่าเขาจะมาเสียเวลากับการสานสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้ เขามีภารกิจที่ต้องปกป้อง World Rune ต้องลืมทุกอย่างในโลกใบนี้ ต้องไม่มีมิตร ต้องไม่มีความรู้สึก และจากนั้นนะครับ Ryze ก็ใช้ skill Realm Warp แล้วก็หายไป พูดตรงๆเลยนะคุณผู้ชมครับ ส่วนตัวสุดๆเลยนะครับจากก้นบึ้งในหัวใจผมเลย ผมว่าเนื้อเรื่องนี้นะครับทั้งไทรัสแล้วก็ Ryze เนี่ยคือเป็นตัวร้ายทั้งคู่เลยมั้งเนี่ยนะครับถึงแม้ในเรื่องจะปูมาให้ Ryze ดูเป็นเด็กดีนะครับเป็นคนดีที่ปกป้องโลกนะครับแต่การที่ Ryze เนี่ยไปฆ่าเพื่อนนะครับที่มีชื่อว่ายาโก เพื่อที่จะเอา rune มาไว้ในครอบครองเนี่ยผมว่าเขาก็ไม่ต่างจากไทรัสเลยก็ได้ครับและจากเนื้อเรื่อง No Friend นะครับที่เด็กเนี่ยวิ่งเข้ามาขอที่จะเดินทางไปกับ Ryze นะครับในตอนจบเนี่ยดู Ryze ก็ไม่ได้สนใจเลยนะครับว่ามือของยาโกหรือว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะตายจากฝีมือของ troll ที่จะบุกเข้ามาทำลายล้างหลังจากที่ World Rune เนี่ยถูก Ryze เนี่ยเก็บไปแล้ว ถามจริงๆนะครับว่า Ryze เนี่ยมีสิทธิ์ตัดสินเหรอครับว่าจำนวนคน 92 คนในเมืองเนี่ยจะสำคัญน้อยกว่าจำนวนคนทั้งโลก ถ้าหากยาโกเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้าใจ World Rune ล่ะแล้วก็จะไม่ใช้ World Rune ในการทำลายล้างโลกนะครับ Ryze จะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปหรือเปล่า ถึงแม้ว่า Ryze เนี่ยจะบอกว่าอาจารย์เขานะครับไทรัสถูก World Rune ควบคุมด้วยพลังไปแล้ว แต่ Ryze นะครับก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับว่า World Rune เนี่ยก็ได้ควบคุมตัวเขาไปแล้วเหมือนกัน คนแบบไหนกันครับที่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการคนเดียว โดยเอาเหตุผลว่าต้องปกป้องโลกมาอ้างนะครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยนะครับและในตอนนี้นะครับในโลกของ League of Legends เนี่ยก็ได้มีข่าวของ World Rune เม็ดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นมานะครับดังนั้นผมว่าอีกไม่นานนะครับน่าจะมีเนื้อเรื่องของ Ryze เนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอีกแน่เลย ผมอยากให้ทุกคนนะครับลองฟังเนื้อหาหรือว่าเนื้อเรื่องของ Ryze ในตอนที่ผมเล่ามาเนี่ยและลองเอาไปคิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมตอนนี้นะครับว่าไอ้คนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีเนี่ยเขาสามารถทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยไม่สนใจอย่างอื่นหรือเปล่า ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าคนแบบนี้มันมีเยอะนะครับ คนในสังคมนะครับที่เป็นแบบ Ryze และไทรัสคือเมื่อการที่ตัวเองมีอำนาจเมื่อไหร่นะครับมันมักจะมีเหตุผลปลอมๆเสมอนะครับเพื่อเอาไว้อ้าง เวลาที่ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการคนเดียวครับถึงแม้ว่าในอดีตคนคนนั้นจะเป็นคนดีขนาดไหนนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตัวเองมีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบารมีเงิน หรือพลังอะไรก็ตามในมือนะครับผมว่าคนดีคนนั้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นปีศาจได้ทันทีเลยครับและนี่คือทั้งหมดของเนื้อเรื่องแชมเปี้ยน Ryze นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองสวมวิญญาณของ Ryze นะครับที่เป็นคนปกป้อง โลกนะครับจากพลังของ World Rune นะครับก็ลองมาเล่นกันได้นะครับสำหรับในเกม League of Legends เวอร์ชัน PC นั่นเองนะครับก็เป็นแชมเปี้ยนที่ pro player ก็ถือว่าใช้บ่อยอยู่นะในทุกช่วงเวลาของการแข่งขันเลยก็ว่าได้นะครับถ้าลองไปสังเกตดูอยากเท่แบบนักแข่งนะครับก็ลองเล่นดูนะครับสำหรับ Ryze ตอนต่อไปนี้ผมจะหาเรื่องที่จะนำเสนอนะครับตอนที่มันดู dark dark นะครับดูหม่นๆมาเล่าให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเค จบสิ้นกระบวนการสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับวันนี้ผม Robert Chase นะครับคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กันในวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบาย